สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับ ผมอีกแล้วนะครับนภัสนะครับจาก YouTube นภัสฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มีคันเข้าใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นคัน airgear นะครับ airgear โอเวอร์เซ็ท นะครับ คันสีขาวนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นคันที่ น้าๆหลายท่านอาจกำลังตามหาอยู่ครับเพิ่งทำออกมาใหม่อีกนะครับ เป็นคัน airgear โอเวอร์เซ็ท นะครับเป็นคันหายากรุ่นหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เพิ่งทาง BPO เพิ่งนำมา ทำออกมาใหม่นะครับ airgear โอเวอร์เซ็ท นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับ นี่ สำหรับนาๆท่านไหนที่เคยดูนะนิกอาร์มันโด เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนี้คันตัวนี้ออกมาหลายปีแล้วนะแต่ของมันหมดนะครับเพิ่งมาใหม่ นี่ครับแนะนำสำหรับนาๆสายโหดเลยนะครับตัวนี้ ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกนะครับ คันสีขาวนะครับ resist ก็จะเป็นของฟูจินะครับนี่นะครับ foregrip ก็จะเป็นฟูจิเหมือนกันนะครับ airgear โอเวอร์เซ็ท นะครับ สำหรับนาๆท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นี่ รีบจับจองเลยนะครับเบามากนะครับคันนี้ power ดีเซนดีนะครับ ไกด์ก็ไกด์ฟูจินะครับไกด์ให้มา10ตัวนะครับ วันนี้ผมถ่ายคนเดียวอาจจะ นั่นนิดนึงนะครับนี่นะครับ ไกด์ฟูจินะครับ airgear โอเวอร์เซ็ท ถือว่าเป็นคันในตำนานอีกคันหนึ่งนะครับ เบามากครับเนี่ยตัวนี้ เบากว่า XT อีกนะครับ resist ฟูจิ foregrip ฟูจินะครับก็ไกด์ฟูจินะครับ นาท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่คันโหดๆแนะนำนะครับตัวนี้ งานชะโดงานช่อนใหญ่ ทักหานภัทรได้เลยนะครับของเข้ามา ก็พอประมาณนะครับ ไม่รู้ถ้าหมดล็อตนี้แล้วจะมีอีกเมื่อไหร่นะครับตัวนี้หายไปเป็นปีๆแล้วนะครับ เพิ่งมาใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับคันเด้งๆเลยนะครับ นาๆท่านไหนที่เคย ใช้หรือว่าเคยเห็น แล้วก็จะรู้ดีนะครับว่าคันนี้โหดขนาดไหน แต่สำหรับนาๆน้องๆมือใหม่นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าคันตัวนี้ ใช้งานเป็นไงไปที่ไอ้ YouTube ของนานิกอามันโดนะครับ เคยตกปลาหมอ ตกปลาช่อนทะเล ไซส์ 20 ก็ยังไหวเลยครับ โหดๆเลยนะครับตัวนี้เบามาก airgear โอเวอร์เซ็ท นะครับ ตัวนี้ weight 10 20 นะครับยาว 6.8 นะครับท่อนเดียว ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ เบาเบาจริงๆครับตัวนี้เบา เส้นดีด้วยปลายไวด้วย นี่ครับ ไกด์ฟูจิรีซีดฟูจินะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัว น้ำทะเลไม่ได้กินเลยนะครับ ราคา 1,600 บาทนะท่านไหนที่สนใจก็ หาได้ตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปหรือว่าถ้าหาไม่ได้ ทัก หาที่นภัสเลยก็ได้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ตกปลาพัดฟิชชิ่ง หรือว่าร้านพัดฟิชชิ่งใน Lazada นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น rare item อีกตัวหนึ่งของBPO นะครับ นี่นะครับ เด้งๆเลยนะครับ ตัวนี้แนะนำสายโหดเลยนะครับ แต่ว่าช่อนข้างทางก็ได้หมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัวนี้ผม จะเอาไปจับคู่กับอาบู แม็กโปรนะครับสีขาวอะ ของผมนะครับ นี่นะครับคันเข้าใหม่ยั่วๆเลยจ้า จากค่าย BPO นะครับ airgear โอเวอร์เซ็ท ถือว่าเป็นคันในตำนานอีกคันหนึ่งนะคันหายากนะครับ เด้งๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องนภัสฟิชชิ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.